ว่าเน็ตไม่ดีไปรีเน็ตมา มาแล้วมาแล้ว เล่นไปยังอ่ะโอเค มาแล้ว
พร้อมมาเปล่า
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาเป็ดเพิ่มสักตัว
ยังไม่ทันขาดคำเฮ้ย แต่ตอนนี้ไลฟ์อยู่ป่ะเดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งนะ โอเค ดีขึ้นไหมน่าจะดีขึ้นอยู่มั้ง โอเค quest ทำ quest ไม่ดีละอันนี้คือไม่ดีละ ไม่ดีละเหมือนเดิมเลย
สรุปเป็นที่
เป็นเหมือนเดิมเหรอ
อะไรเหมือนเดิมอ่ะ
หมายถึงเน็ตเหมือนเดิมเลยอะไรนะ
สรุปเป็นที่เซลล์หรือเป็นที่
น่าจะเป็นที่เน็ตเขานะ
เหมือนเดิม
ญาติเราเป็นญาติกันนี่
อุ้ย เราเป็นญาติกันอีก
เราเป็นญาติกันเหรอ
เราเป็นญาติกัน
แก๊ง
ใช่ เราเป็นญาติกันพี่
What
เดี๋ยว
เดี๋
เราเป็นญาติกันเราเป็นญาติกัน เราเป็นญาติกันอย่างนั้นเหรอ
เราสวยแล้ว
นี่ไง
อ้าว
คนไม่เป็นญาติ
คนไม่เป็นญาติ
กำลังคิดอยู่ว่าจะกดฆ่าปิ่นเลยดีไหมเมื่อกี้แต่ก็เกรงใจแต่ปิ่นวิ่งมาฆ่าเฉยเลยแล้วปิ่นโดนใครฆ่า
ก็โดนมีน
สาวบอกว่าเราเป็นญาติกัน
มีนหืวมากผู้ล้างแค้น
ฆ่ากันเป็นทอดๆโอเค
ญาติกันเราเป็นญาติกัน
1 2พี่แคปไปดีพี่แคป
น้องเป็นไรน้องปาดกูทำไม
เราเป็นญาติกัน
กำลังแบบสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่
พี่ปิ่นแคปไว้นะโคตรเยอะเลย6 ศพตรงนี้
เอาอะไรเราเป็นญาติกัน
พี่เจชันสูตรมันมากเลยตอนนี้
เอา
ชันสูตรทุกคน
แต่มึงโดนใคร
แบบฟัก
ชันสูตรมันมากจังหวะเนี้ย
กูโดนน้องคุโรโมมิจิปัด
กูโดนคุโรเอาแต่เราคุโรเป็นนินจา
ใครปาด
เป็นนินจาเหรอ
ใช่
คือ
มีนายอำเภอตายผู้ล้างแค้นตายช่างเทคนิคตายนักสวมรอยตายแคนาเดียนตาย สารเตี้ยตาย
แล้วทำไมแคนาเดียนตายไม่แจ้งเตือนอ่ะ
โดเชียอะไรบ้างวะเนี่ย
แคนาเดียนมันไม่อยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอไม่รู้ดิ
เอาเพิ่งพูดเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ในอำเภอต่อยแคนาเดียนหรือเปล่า คือเดี๋ยวบอกเหตุการณ์สำหรับคนที่ไม่รู้ก่อนเมื่อกี้คือมี6 ศพกองกันอยู่
คือ
กองแบบเป็นเส้นตรงเรียงกันเลย
เจเอาใหม่นะมีใครบ้างนะเอาใหม่ดิ
มีสารเตี้ยช่างเทคนิคนายอำเภอผู้ล้างแค้น มีเป็ดตัวหนึ่งแล้วก็มีแคนาเดียน
ทำไมไม่แจ้งเตือนวะ
เดาว่าในอำเภอต่อยแคนาเดียน
เออมันก็ไม่น่าเกี่ยวนะ เพราะว่าก็ไม่นะ เพราะว่าถ้าเกิดแคนาเดียนตายคนเดินมาดูศพทีหลังมันก็ alert มันเหมือนกันนะ
อ้าวเหรอ
อยากเล่นต่อหรืออยากจบเลย
เออไม่
จบเลยโหวตกูจบเลยเราโหวตกูจบเลย
นะ
ถ้าโหวตกูคือจบเลย
ถ้าอยากจบเลยก็โหวตสีแดง
อุ้ย
อยากจบ
เฮ้ยเขารู้ว่ะ
สีแดงเป็นนินจา
เออเหรอ
ทำไมเธอต้องใส่ลายฉันด้วย
สีแดงเป็นนินจา
เฮ้ย
เฉย
เฮ้ยรอดรอด
ไม่มีปืนแล้วดิฝั่งดีไม่มีปืน
เฮ้ย
บ้าบอที่สุดเลย
มันแบบ
แต่ละคน
เมื่อกี้เห็นแก๊งปิ้นกับแก๊งมีนมันยิงกันไง
ขวางทางพี่อุตส่าห์จะยิงไอ้เขียวอ่อนละ
เนี่ยแต่มันยิงคนแก่เขาโดนเลย
เห็นวิ่งไล่เว้ยก็เลยวิ่งหนีไปแต่หิวหมูโดนแทน
โอ้เลยหนูก็อ้าวทำไมพี่ล็อกฆ่าหนูวะ
ลองเลือด2022
เออมัน
เราบอกว่าเราญาติกัน
ถึงขั้น
เราก็เราญาติกันไงก็เลยจะไม่ฆ่าไง
เออ
แกมาบังกระสุนแทน
คนโดนวัน
ไม่หรอมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ
กูฆ่าเอง
ขี้โม้จริงเลย
นะเรา
มันเน็ต